สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะวันนี้อ่ะ เรามาพบกับหวยลาวสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่ะผลหวยลาวนะคะออกเนาะ เก้าหนึ่งห้านะคะข้างล่าง สองเก้านะคะเนาะ อ่ะ <laughs> วันนี้แอดก็นะคะ ในสูตรที่เราทำนะคะเนาะ ฉิดเฉียดกันไปนะคะเนาะวันนี้นะคะศูนย์ไม่มานะคะวันนี้แปดไม่มานะคะมาเข้าโซนเก้าเนาะก็คือแปด เก้า ศูนย์นะคะ อ่ะวันนี้สามตัวนะคะเข้าที่แปดอ่ะเข้าที่เก้านะคะเนาะ แอดเลือกตัวเด่นรองให้กับเพื่อนๆ ผิดนะคะเนาะ แอดไปเลือกที่หกหนึ่งนะคะเนาะ อ่าในสูตรเรา มีหกหนึ่งนะคะกับศูนย์ห้านะคะเนาะมาออกที่ ห้าหนึ่งนะคะเนาะวันนี้เราเฉียดกันไปหนึ่งแต้มนะคะเนาะกับตัวนี้นะคะเนาะ ส่วนตัวนี้เราก็เฉียดนะคะเนาะวันนี้นะแอดขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะผิดนะคะเนาะเฉียดกันนะคะเนาะก็เลยไม่เข้าเป้าอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะเนาะ อ่ะสูตรหนึ่งวันนี้เรียบร้อยนะคะหลุดกันไป มาดูในวัน ศุกร์นะคะที่ยี่สิบสี่กันเลยนะคะเนาะชุดแรกนะคะ อ่ะ ชุดแรกของวันที่ยี่สิบสี่นะคะในวันศุกร์เนาะ จะมีอยู่ที่ หนึ่งนะคะสอง และสามนะคะติดหนึ่งติดสองติดสามนะคะวันนี้เนาะ อ่ะนะคะ มาดูตัวแรกคู่แรกกันเลยนะคะ หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดและ หนึ่งเก้านะคะเนาะ อ่ะ ขอขยายนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะติดที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและ หนึ่งเก้านะคะ โซนต่อมานะคะ สองหกนะคะ สองเจ็ดนะคะ สองแปดนะคะและ สองเก้านะคะส่วนโซนสามเนาะ สามหกนะคะ สามเจ็ดนะคะ สามแปดและ สามเก้านะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ติดในโซนนี้นะคะเนาะ มาดูตัวเด่นๆกันนะคะวันนี้ อ่ะ วันนี้นะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเนาะติดที่เก้าที่ศูนย์และที่หนึ่งนะคะวันนี้แอดขอเลือกที่ หนึ่งนะคะลอง เก้านะคะวันนี้เนาะ แอดเลือกหนึ่งลองเก้านะคะ มาเลยหนึ่งแรกนะคะ หนึ่งหกนะคะ อ่ะขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ หนึ่งสี่นะคะ ขอเพิ่มนะคะ ห้าสองนะคะขอเพิ่มนะคะ ห้าศูนย์นะคะ เนาะ นะคะอ่ะโซนต่อมานะคะ ในสายหนึ่งเนาะจะมีอยู่ที่หนึ่งห้าอ่ะหนึ่งหกนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งเก้านะคะโซนต่อมานะคะ สองแปดและ เก้าสามนะคะเนาะวันนี้แอดเลือกนะคะหนึ่ง สอง สาม อ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะลืม อันนี้ มีสิทธิ์อยู่นะคะเนาะที่จะมาห้าสองนะคะเนาะ และ เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะแอดเลือกนะคะส่วนหนึ่งสี่ท่านใดชอบ ตามได้นะคะ อ่ะ มาดูสูตรสองกันต่อนิดนึงนะคะเนาะ สูตรสองที่เราคำนวณกันไปนะคะ วันที่ยี่สิบสองเนาะ เก้าหนึ่งห้าสองเก้านะคะ แอดขออภัยกับทุกท่านเลยนะคะเนาะ เนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะเรา ผิดกันหมดเลยนะคะเนาะเฉียดกันด้วยนะคะแอดมีที่หนึ่งหกนะคะเนาะแล้วก็ห้าศูนย์เนาะ นะคะส่วนสองเก้าแอดไม่มีนะคะเนาะ นะคะหลุดนะคะเนาะ อ่ะผิดพลาดกันไปนะคะเนาะ ส่วนโซนเด่นก็ผิดรองก็ผิดนะคะมาเข้าโซนนี้กันนะคะเนาะ อ่ะ มาเริ่มในชุดนี้กันเลยนะคะเนาะ ในวันที่ ศุกร์เนาะมาเจอกันนะคะกับ ชุดนี้นะคะ อ่ะ มาดูชุดนี้กันเลย ชุดแรกนะคะที่ติดสี่ตัวเนาะ ติดอยู่ที่ หนึ่งนะคะ สอง สาม และ สี่นะคะเนาะติดหนึ่งติดสองติดสามและติดสี่นะคะเนาะ คู่แรกนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะคู่ที่สองนะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสองนะคะ สองสาม สองสี่นะคะคู่ที่สามนะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่มาคู่ที่สี่นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม และสี่สี่นะคะเนาะอ่ะโซนนี้นะคะเนาะ อ่ะ มาดู เด่นๆนะคะเนาะ ติดแน่ๆนะคะวันนี้นะ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเนาะ แอดขอเลือกเด่นหนึ่งนะคะลองเก้านะคะเนาะ อ่ะเพิ่มนิดนึงนะคะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหกนะคะ ห้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ และเก้าหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะมาแน่ๆนะคะเนาะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสามนะคะ ห้าสอง หนึ่งหกและ หนึ่งสี่นะคะเนาะ แอดขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ อ่ะสองแปดนะคะอย่าลืมนะคะนะอ่า นะคะ ช็อต น่าจะมานะคะเนาะ อ่ะ ขออภัยตกขอบนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะมีสิทธิ์นะคะเพื่อนๆเนาะ มีสิทธิ์ที่จะมานะคะเนาะอ่ะในชุดนี้นะคะ มาดูราวสูตรสามนิดนึงนะคะวันนี้เราจะต่อเนื่องกันยาวๆไปเลยนะคะเนาะเพื่อนๆชมคลิปเดียวได้สามสูตรเลยนะคะวันนี้ เนาะ สูตรสามแอดไม่ได้คำนวณทิ้งไว้นะคะเนาะ แอดขอเริ่มคำนวณในชุดใหม่นี้เลยนะคะเนาะ อ่ะสูตรสามนะคะ ในวันที่ยี่สิบสี่เลยนะอันนี้ไม่มีย้อนหลังนะคะ เจ็ด แปดเก้า ศูนย์นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเนาะ มาคู่แรกเลยนะคะ สี่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะ ส่วนต่อมานะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะ ขอเพิ่มนะคะ เพิ่มที่ สองแปด เก้าสาม เก้าหนึ่ง หนึ่งหก และ หนึ่งสี่นะคะ แอดมีความชอบนะคะเนาะ สูตรแต่ละสูตรแอดจะติดที่หนึ่งหกกับหนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆ นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะ เนาะไม่ว่ากันนะคะเพราะเหมือน ความชอบนะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกนะคะที่เก้าหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสี่และ สองแปด เก้าสามนะคะ อ่ะ ลืมไปได้ไงเนาะ ตัวฉมังนะคะก็คือห้าสองเนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวติดกันไว้นะคะเนาะ อ่ะ ชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ชอบสูตรสาม ตามสูตรสามนะคะ ชอบสูตรหนึ่ง ตามสูตรหนึ่งนะคะ เนาะ ชอบสูตรหนึ่ง ตามสูตรหนึ่งนะคะชอบสูตรสอง ตามสูตรสองนะคะเนาะ แอดไม่สามารถบอกได้ว่าสูตรไหน แม่นยำนะคะเข้าเป้าเนาะ ตามไปเลยนะคะสูตรสองสูตรหนึ่ง และสูตรสามนะคะอ่ะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะเพื่อนๆจะมีเลขในดวงอ่ะจะมีในดวงใจกันอยู่ทุกท่านนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมกันเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ออกผลแล้วเนาะพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะ ใช่ไหมจันทร์พุธอ่ะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะขออภัย เนาะ ก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะเนาะอ่ะลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ